แม่กุ้งจากบ้านสวนสกุลเคนสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาถึงคลิปการปลูกสะระแหน่แบบไฮโดรโปนิกจ้า อันดับแรกเฮาก็มาเลือกต้นพันธุ์ที่จะใช้ปลูกค่ะ สำหรับต้นพันธุ์ที่แม่กุ้งเลือกจะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกิ่งออกแบบนี้จ้า จากนั้นก็นำต้นพันธุ์ที่ได้ปักลงฟองน้ำแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาฟองน้ำและต้นพันธุ์ที่เฮาเตรียมไว้ปักลงไปในถ้วยปลูกแบบนี้ค่ะ ให้ฟองน้ำออกมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ สำหรับกล่องโฟมที่แม่กุ้งใช้ปลูกนั้นแม่กุ้งก็จะหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปจ้า เขาจะเอิ้นกันว่ากล่องกุ้งค่ะ และปุ๋ย AB ที่แม่กุ้งใช้จะใช้ชนิดละ 3 ออนซ์จ้า เนื่องจากว่าการปลูกสะระแหน่ครั้งนี้แม่กุ้งเพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ แม่กุ้งก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีบ่ เพราะว่าแม่กุ้งใช้น้ำบาดาลของที่บ้านปลูกจ้า แล้วก็บ่ได้วัดค่า pH งามหรือว่าค่า EC อิหยังเลยค่ะ แต่ว่าผลก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ น้องเจริญงอกงามได้ดีค่ะ สามารถแตกรากแตกใบได้อย่างดีจ้า หลังจากที่ชำไป 2 อาทิตย์ เขาจะเริ่มแตกกอแล้วก็มียอดแขนงหลายๆ แขนงแบบนี้เลยค่ะ สำหรับการดูแลแม่กุ้งจะเบิ่งแค่น้ำนะคะ ว่าน้ำในกล่องอะลดลงไปมากน้อยขนาดไหน เติมแต่น้ำค่ะ แต่ว่าบ่ได้เติมปุ๋ยเพิ่มจ้า หลังจากผ่านไปเดือนกว่าๆ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยแม่กุ้งตัดขายสองสามรอบแล้วจ้า สำหรับไปขายตลาดนัดแม่กุ้งจะขายกำละ 10 บาทจ้า ถ้าแม่ค้าจะรับไปขายต่อแม่กุ้งจะขายให้เขา 3 กำ 20 ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารที่อยากได้เป็นกิโล จะขายกิโลละ 120 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคา ณ เดือนมกรานี่นะคะ ส่วนที่เห็นข้างๆ กันนี่ก็จะเป็นกล่องใหม่ที่แม่กุ้งเตรียมขยายต่อจ้า ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับคนที่หาอาชีพเสริม หรือกำลังจะออกจากงานกลับมาอยู่บ้านเพื่อมาทำการเกษตรจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่กุ้งแหน่เด้อจ้า